สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าทำไม soft serve ถึงกลับมาบูมในประเทศไทยอีกครั้งนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ soft serve เป็นสินค้าที่ไม่เคยมีกระแสอยู่แล้วนะครับ โดยที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีเจ้าตลาดอย่าง Dairy Queen เค เอฟ ซี หรือ McDonald's นะครับที่เข้ามาทำตลาดโดยจะขายไอศครีมในราคาอยู่ range ระหว่าง สิบ บาทขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ บาทนะครับนั่นก็คือตลาด mass มาอย่างยาวนานในยุคนั้นคนไทยก็จะตั้งทัศนคติกับไอศครีม soft serve ว่าจะต้องเป็นไอศครีมที่ราคาถูกกินง่ายนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เป็นนุ่มๆนะครับโดยที่มันจะแตกต่างจากไอศครีม hard serve นะครับซึ่งจะมีราคาที่สูงกว่าแล้วก็จะมี texture เช่นการปรุงรสชาติการใส่เนื้อสัมผัสเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ soft serve ถูกตีมูลค่าว่าเป็นไอศครีมราคาถูกในยุคนั้นๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าไอศครีม soft serve นั้นไม่ได้มีกระแสอะไรเลยถ้าเทียบกับชานมไข่มุกที่เข้ามาทำตลาดในยุคก่อนหน้านี้ในขณะเดียวกัน soft serve ก็ยังคงความเป็น stable ของความเป็นไอศครีมอยู่เหมือนเดิมพอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับมีแบรนด์จากต่างประเทศเข้ามาก็อย่างที่เรารู้กันนะครับที่เข้ามาทำตลาดที่ขายไอศครีม สิบห้า บาทเป็นโคนใหญ่และขยายสาขาอย่างรวดเร็วแล้วก็มีแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีก สามถึงสี่ แบรนด์แล้วก็จะพยายามทำตลาดแบบเดียวกันนะครับโดยชูโรงที่ไอศครีม soft serve ราคาถูกโคนใหญ่ในราคา สิบห้า บาทขึ้นไปจนทำให้กระแสไอศครีม soft serve กลับมาดังทั่วบ้านทั่วเมืองทีเนี้ยเราจะย้อนกลับเข้ามาในคำถามที่ว่าทำไมแบรนด์เหล่านี้จะต้องเข้ามาด้วยไอศครีม soft serve และเครื่องดื่มถึงไม่เป็นไอศครีมเจลาโต้หรือไอศครีม hard serve หรือไอศครีมตักเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องของ texture ไอศครีมนะครับโดยไอศครีม soft serve อย่างที่รู้กันนะครับจะเป็นไอศครีมที่มีความนุ่มกว่าไอศครีมเจลาโต้แล้วก็ไอศครีม hard serve นะครับโดย soft serve จะเป็นไอศครีมที่ทานง่ายๆแล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเด็กครับ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของราคาต้นทุนนะครับต้องบอกก่อนว่าไอศครีม soft serve อะเราสามารถผลิตเป็นผงได้โดยการนำไปผสมน้ำหรือนำไปผสมนมฉะนั้นต้นทุนการผลิตของไอศครีม soft serve จะถูกกว่าไอศครีมเจลาโต้แล้วก็ไอศครีม hard serve อย่างแน่นอนนะครับในเมื่อ soft serve มีราคาต้นทุนการผลิตที่ต่ำแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการสามารถตั้งราคา soft serve ในราคาที่ต่ำแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้นครับ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะครับการที่จะมีแบรนด์เข้ามาและขยายสาขาไปได้มากๆวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่รู้กันว่า soft serve เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในรูปแบบผงนะครับเพราะฉะนั้นการส่งมาจากต่างประเทศก็ดีหรือการผลิตในประเทศไทยก็ดีนะครับ soft serve จะถูกแพ็คส่งไปในกล่องนะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยรถห้องเย็นเหมือนการผลิตไอศครีมสำเร็จรูปดังเช่นเจลาโต้และ hard serve นะครับมันก็เลยทำให้การส่งออกไปมีประสิทธิภาพแล้วก็มีอายุการเก็บวัตถุดิบที่ยืนยาวนานมากครับ ข้อสรุปที่ผมพูดไปว่าทำไม soft serve ถึงกลับมาบูมในประเทศไทยนะครับ ถ้าจะให้เรียบเรียงสั้นๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของวัตถุดิบที่ง่ายต่อการผลิตและการจัดเก็บ การขนส่งที่ง่ายที่สามารถจัดส่งจากต่างประเทศก็ได้ การขนส่งที่สะดวกโดยไม่ต้องอาศัยห้องเย็น และการตั้งราคาขายเพื่อให้คืนทุนเร็วที่สุดครับ